มาต่อกันที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะได้บุกจับแหล่งเลี้ยงนกกรงหัวจุกเพื่อขายตลาดนัดจตุจักรค่ะ นายนพดล โฮมเสน นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษสำนักบริหารพื้นที่ป่าไม้ที่ 3 บ้านโป่ง นายประทีปเหมพยัคฆ์หัวหน้าหน่วยรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี พร้อมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานบริหารพื้นที่ป่าไม้ที่ 3 บ้านโป่งกว่า 20 นายนำหมายค้นจากศาลจังหวัดราชบุรี เข้าทำการตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 8/2 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ และบ้านเลขที่ 4/1 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าบ้านทั้งสองหลังมีการลักลอบเลี้ยงนกกรงหัวจุกเป็นจำนวนมากนะคะโดยจะมีการส่งไปขายยังตลาดนัดสวนจตุจักรอีกทอดหนึ่ง จากการตรวจค้นนะคะในบ้านเลขที่ 8/2 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวกนั้น พบนายมานพสว่างใจ อายุ 62 ปีค่ะ รับเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ภายในบ้านพบว่ามีการปลูกเป็นโรงเรือน มีกรงนกแขวนเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมากจากการตรวจสอบพบว่ามีนกกรงหัวจุกอยู่ภายในกรงรวม 75 ตัว อีกทั้งยังพบนกซออู้อีกจำนวน 15 ตัวค่ะ และนกกางเขนดงอีก 4 ตัว ซึ่งนกทั้งหมดนะคะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง และไม่มีเอกสารแสดงการครอบครองแต่อย่างใด ซึ่งนายมานพได้กล่าวว่าตนเป็นผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงนก แต่ไม่ทราบว่าการเลี้ยงนกประเภทนี้ต้องมีการขออนุญาตกับทางเจ้าหน้าที่เสียก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี และจากการตรวจค้นบ้านเลขที่ 4/1 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านไร่ อำเภอดำเนินสะดวก พบนางอุมาศรีวิไลอายุ 35 ปีค่ะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 30/8 หมู่ที่ 8 ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี พบนกกรงหัวจุกถูกเลี้ยงไว้ที่บริเวณใต้ถุนบ้านจำนวนทั้งสิ้น 23 ตัวนะคะ ตรวจสอบแล้วไม่พบเอกสารแสดงการครอบครองแต่อย่างใดเช่นกัน ซึ่งนางอุมานั้นได้กล่าวว่าตนเองไปหาซื้อนกชนิดนี้มาไว้เลี้ยงค่ะเพื่อดูเล่น แต่ไม่ทราบว่าจะต้องมีการขออนุญาตแต่อย่างใด และไม่ทราบว่าการเลี้ยงนกชนิดนี้มีความผิด ด้านนายนพดล โฮมเสนได้กล่าวว่าที่ผ่านมานะคะสำนักงานบริหารพื้นที่ป่าไม้ที่ 3 บ้านโป่งได้รับหนังสือร้องเรียนว่าที่บ้านทั้งสองหลังมีการเลี้ยงนกกรงหัวจุกไว้เป็นจำนวนมากนะคะโดยมีพฤติกรรมเพาะเลี้ยงไว้เพื่อส่งขายต่อไปยังตลาดนัดสวนจตุจักรในวันนี้นะคะจึงได้ทำการสนที่กำลังมาตรวจสอบพบว่าบ้านทั้งสองหลังมีการเลี้ยงนกกรงหัวจุกซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจึงต้องแจ้งข้อหามีสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 19 พร้อมส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีส่วนนกทั้งหมดนั้นจะได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างต่อไปค่ะ
ดงซี
เขตดง4
ไอ้นี่อะไรครับ
52 ซอฮู
มัน แบบว่ามันตกจากรังมา